นี่นะครับ ผมปาดแต่ละเทื่อนะครับนี่ผมก็สิเอาไว้แบบนี้ ผมก็ยับมาอีกนิดนึงนะครับ ปาดเฉลียง นะครับ ปาดให้มัน สวัสดีครับ ต้อนรับพี่น้องเบิดสู่ทุกคนครับเข้าสู่ช่อง Jack Channel นะครับพ้อกันมื้อนี้นะครับ อยู่ในสวนกล้วยเช่นเคยนะครับแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ อยู่แต่ป่ากล้วยนะครับเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ไปไสนะครับอยู่แต่นำต้นกล้วยนี่นะครับ เอามื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาปาดหน่อกล้วยหน่อยนะครับ นี่จำเป็นต้องปาดนะครับ เพราะว่ามันจะแย่งอาหารต้นแม่ของเขาเบิดนะครับหลังจากที่ผมใส่ปุ๋ยไปแล้วประมาณหกมื้อเจ็ดมื้อนะครับเด้อถ้ากล้วยเขาสามเดือนแล้ว เริ่มตัดแต่งได้เลยนะครับเด้อไปครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปตัดแต่งหน่อกล้วยนะครับ ฝากในจักหน่อย พี่น้องท่านใดที่เขามารับชมคลิปนี้ใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับ ปุ่มสีแดงๆนะครับเด้ออยู่ข้างล่างเอาไปครับไปเบิ่งกัน นี่นะครับเด้อ อันนี้ ผมปาดรอบหนึงแล้วนะครับ อันนี้รอบสองนี่รอบสามผมก็ยับมาอีกนิดนึงนะครับ ปาดเฉลียง นะครับ ปาดให้มันเป็นระยะระยะของมันนะครับ นี่ ตอนนั้นคือว่าอยากได้หน่อหลายคือยังปาดอยู่แม่นบ่ ต้องปาดก่อนนะครับเด้อฮอด ฮอดเจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับกล้วยถ้าเข้าแปดเดือนนะครับ ให้เริ่มเซาปาดนะครับเด้อผมสิปล่อยให้มันแตกหน่องามๆไปโลด มันก็จะได้หน่อใหญ่ๆนะครับ อันนี้เฮาปาดออกไปนี่ ตรงเงานี่มันจะใหญ่เด้อครับเด้อ เงามันจะใหญ่แล้วก็เวลาเฮาไปปลูกปีต่อไปหรือว่าปลูกแปลงต่อไปนะครับเฮาจะได้ดูแลง่ายนะครับ เพราะว่ามันจะลงหัวใหญ่นะครับเฮาเอาไปปลูก มันจะติดเร็วนะครับ แล้วก็เบิ่งง่าย ถ้าเราบ่ปาดเลย กล้วยมันจะน้อยๆนะครับ ต้นมันจะน้อยๆ ต้นจะเหี่ยวนะครับ เวลาเราไปปลูกมันจะดูแลยากคือเก่า อืม แบบนี้ ดึงออกได้เลยเด้อครับเด้อ ดึงออกปาดออกได้เลยนะครับ นี่ปาดเป็นระยะระยะขึ้นมานะครับเด้อ ใส่ปุ๋ยเพื่อให้เขาแตกหน่อขึ้นมาหลายๆนะครับเด้อ นะครับ มันต้องปาดก่อนนะครับ อันนี้ที่ใส่ปุ๋ยเข้าไปนี่เพื่อให้เขามีหน่ออ้อมก่อนะครับ แล้วก็เรามาแต่งให้มันเป็นแบบนี้ก่อน ฮอดเจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับ เรา เราค่อยปล่อยให้เขาใหญ่บัดนี้ เราค่อยจะได้หน่อไปปลูก นะครับ หน่อไปปลูก หน่อไปขายหลายๆนะครับเด้อ ถ้าพี่น้องบ่เฮ็ดแบบนี้เลยนะครับ ปีต่อไป พี่น้องก็จะได้ซื้อหน่อกล้วยอยู่ตลอดเด้อ ทั้งๆที่เรามี มีกล้วยอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องได้ไปซื้อหม้องอื่นนะครับ เฮ็ดแบบนี้นะครับ ได้ค่อยบ่ได้ไปซื้อหม้องอื่นนะครับ เราจะได้เอากล้วยของเราปลูกเอง กบเหง้ามันนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็กบเหง้า แล้วก็ค่อยมาปาดหน่อออกเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอันใดที่บ่ได้กบเหง้านะครับ บ่เกิดหน่อเลยนะครับ เกิดอยู่แต่ว่าแฮ่งหน่อมันแฮ่งน้อยครับ ถ้าเกิดว่าหน่อมันเกิดหลายนะครับ พี่น้องเหลือปลูกก็เอาไว้ขายก็ได้เด้อครับเด้อ อืม ปาดออกเบิดเลย ก่อนที่ ยังบ่ใส่ปุ๋ยนะครับ หน่อกล้วยนี่ยังบ่ทันได้แตกหลายปานนี้เดะ บัดนี้ผมใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ปุ๋ยแล้วก็กบเหง้ามันนะครับ มันเฮ็ดให้กล้วยมันเกิดหลาย หน่อเกิดหลายแรง เราก็ค่อยตัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัดเดือนละสองเทื่อก็ได้ ถ้าเด้อพี่น้องท่านใดที่ บ่มักให้มันเกิดหน่อนะครับ นี่เฮ็ดแบบนี้นะครับ มัน มันจะบ่เกิดหน่อ ถึงเกิดก็เกิดบ่ค่อยหลายนี่ นี่แบบนี้นะครับนี่ บ่ต้องกบเหง้ามันเลยนะครับนี่ ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ใส่ปุ๋ยซื่อนะครับ นี่เห็นบ่ อันนี้ ก็บ่ค่อยมีนะครับ มีหน่อเดียว หน่อน้อยๆสองหน่อ อ่า มีสองหน่อน้อยๆนะครับ บ่กบเหง้านะครับ หน่อมันจะบ่ค่อยเกิดปานใด ถ้ากบเหง้านะครับ นี่มันจะเฮ็ดให้หน่อเกิดหลาย กบเหง้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปข้างในคือผมเฮ็ดนะครับ หน่อมันจะเกิดหลาย เอาไว้ถ้าขายก็ได้เด้อครับเด้อ หน่อมัน นี่ อันนี้ก็ปาดออกไปได้เลย ระวังนะครับ ระวังมีดมันจะถืกต้นใหญ่ ปาดหน่อกล้วยอีหลีเด้อครับเด้อคลิปนี้ ใส่ปุ๋ยอีหยังนี่ผมบอกพี่น้องไปแล้วเด้อครับเด้อคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าผมใส่ปุ๋ยอีหยัง แล้วก็วิธีการปลูกนะครับพี่น้องท่านใดที่เขามาเบิ่งใหม่ๆวิธีการปลูกผมก็ เฮ็ดไว้หลายคลิปวิดีโอเลยเด้อครับเด้อเข้าไปหาเบิ่งเอานะครับในวิดีโอเก่าๆของผม มีหลายคลิปอยู่นะครับคลิปการปลูกกล้วยหอม อีกเทื่อนึงครับการปาดนะครับ เทื่อแรกนะครับพี่น้องปาดจำนะครับเทื่อที่สองให้ปาดยับขึ้นมาเทื่อที่สามก็ยับขึ้นมาเรื่อยๆยับขึ้นมายับขึ้นมานะครับยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเด้อ บ่ต้องเสียดายนะครับเด้อปาดได้เขาก็บ่ตายนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแทงหน่อขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็หน่อใหญ่กว่าเก่างามกว่าเก่าอีกเด้อครับเด้อ ใส่ปุ๋ยไก่ก็บ่เป็นหยังนะครับเด้อตราบใดที่เฮายังรดน้ำอยู่นะครับ บ่มีทางตายแน่นอน หากก็บ่เน่านำนะครับเด้อ ถ้ารดน้ำถ้าใส่ปุ๋ยแล้วบ่รดน้ำ เน่าคือเก่านะครับบ่ว่าสิใส่ไก่ใส่ไก่มีคุณค่าส่ำเก่านะครับถ้าเฮาบ่รดน้ำ ใบใดที่ มันเหี่ยวมันตกกาบนะครับให้พี่น้องปาดออกได้เลย นี่นะครับผมปาดแต่ละเทื่อนะครับนี่ผมก็สิเอาไว้แบบนี้ ท่านโดนกับ เปื่อยนะครับกลายเป็นปุ๋ย เพราะฉะนั้นพี่น้องก็เอาไปให้งัวก็ได้นะครับเด้อ ให้งัวให้หมูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ บ่มีหยังหลายนะครับเด้อพาพี่น้องมา ปาดหน่อกล้วยนะครับแล้วก็ ผมสิตัดแต่งใบกล้วยนำนะครับเพราะว่าผมบ่ได้ตัดแต่งโดดแล้ว เอาฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ